สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องตั้มสตอรี่ Channel วันนี้ไลฟ์สดท่านผู้ชมครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไลฟ์สดวันนี้ผมจะทำแกงป่า ช่องนี้วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดเพราะว่า ขอเก็บชั่วโมงนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม นะวันนี้จะทำแกงป่ากินเอง ปกติก็จะไปซื้อ น้ำพริกที่เขาขายตลาดนะวันนี้ผมใช้ พริกอยู่สองอย่างมีพริกแห้งกับ พริกขี้หนู หลายคนอาจจะใช้พริกจินดา นะครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่เข้าไป ก็จะมีผิวมะกรูดกระชายเนาะ สิ่งที่จะใส่ลงไป นะครับ ตะไคร้ซอย ปริมาณนี่ก็อยู่ที่ ปลาของเรา <coughs> โอ้ย ไม่ทันไหลไอซะแล้ว ก็จะมีข่านะครับ วัตถุดิบที่จะใช้นี่ก็อยู่ที่ ปลานะครับปลาที่เราจะ แกงหรือวัตถุดิบที่เราจะแกงนะใครชอบ ความนัวความเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมย้อนหลังด้วยนะครับ นี่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะ อยากไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดนานละ วันนี้อยากกินแกงป่า วันนี้จะแกงป่าปลานิล นะวัตถุดิบอื่นเราก็เตรียมไว้เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือขั้นตอน ตำน้ำพริกโขลกน้ำพริก ตำพวกตะไคร้ข่า พริกพอให้มันแตกก่อนเดี๋ยวจะใส่พวกนี้ ผมจะใส่เกลือลงไปหน่อยนะท่านผู้ชมครับตำพริกผมชอบใส่เกลือ เนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง มันก็ จะประหยัดในเรื่องของเครื่องปรุงอื่นๆเนาะ ใส่อันนี้เม็ด ผักชีนะเม็ดผักชี ทำอาหารได้ง่ายท่านผู้ชมครับเราไม่รู้ ว่าจะทำแบบไหนสูตรอะไรก็เปิดใน YouTube นะมีคนเขาทำกันเยอะแยะ นะดูแล้วก็ทำ มาฝึกทำ ไม่มีตายตัวเนาะทำอาหารเดี๋ยวนี้ ก็จะใส่พริกไทยแห้งพริกไทยดำ พริกไทยแห้ง สัก 4-5 เม็ดนะครับนี่ โขลกอีกทีหนึ่ง มีพริกเนาะใครจะชอบพริกจินดาก็ใส่ พริกขี้หนู พริกแห้งนะใครชอบจิ๊ดจ๊าดก็ใส่ไปเยอะๆใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ก็ลดปริมาณ น้ำพริกลงหรือก็มีขาย ใครขี้เกียจมาตำเองก็มีขายท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้มีขายน้ำเกือบทุกน้ำพริก นะพริกแกงเผ็ดน้ำพริกไตปลาอะไร คือเกือบทุกแกงมีขายตามห้างตามร้านตาม ตลาดนะมีขายหมด ใครขี้เกียจตำก็หาซื้อได้ หรือเราซื้อมาแล้วก็กลัวมัน ไม่แซ่บไม่เด็ดเราก็มาตำ เพิ่มเติม เพิ่มพริกเพิ่มกะปิอะไรลงไป อันนี้ผมก็ส่วนมากก็จะตำเองนะตำเอง ซื้อ ส่วนมากก็จะ ตำกินเอง มีเวลาก็ท่านผู้ชมทำกับข้าว จริงๆเมนูนี่ต้องทำตอนเย็นๆนะเป็นกับข้าวได้เป็นกับแกล้มได้ แต่ ช่วงนี้จะลดนั้นท่านผู้ชมครับผมจะลดกินเนื้อ เพราะว่า ไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็ มีปัญหาเรื่องไขมันเยอะ นะก็จะใส่หอมแดงกระเทียมเดี๋ยวมาเล่าต่อ เนาะหอมแดงกระเทียม ก็ไม่ได้สูตรตายตัวเป๊ะๆนะท่านผู้ชมครับก็ กะเอาตามปริมาณ วัตถุดิบที่เราจะใช้ ปีนี้ไปตรวจร่างกายมาท่านผู้ชมตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชเวช ที่เชียงใหม่นี่แหละ ก็ไปเข้าคอร์สอยู่ 5,000 กว่าบาทก็ตรวจทุกเรื่อง ตรวจเลือดเช็คมะเร็ง ตรวจช่องท้องโดยการอุลตราซาวด์นะตรวจไตมะเร็ง ต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้มะเร็งอะไรต่างๆ ตรวจไว้ก่อนเพื่อ เราจะได้รู้เนาะตรวจเยอะ คอร์สนี้คอร์สใหญ่ตรวจเยอะ ถ้าผู้หญิงก็จะมีตรวจมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูกอะไรเนี่ยตรวจ ผู้หญิงจะแพงไปนิดหนึ่งก็ประมาณสัก 7,000 นะโรงพยาบาลราคาก็ไม่ต่างกับโรงพยาบาลรัฐบาลเท่าไหร่ ก็ตรวจแล้วเราก็จะได้รู้ท่านผู้ชมครับ นี่ผลการตรวจออกมาก็ปรากฏว่า ผมมันมีค่าของไขมันเนี่ยเกินไปอยู่20ปกติเขาไม่ให้เกิน200เนาะ200แล้วเราเกินไป20แล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็ต้องมาลดอาหารคุมอาหาร แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ ก็ไปตรวจร่างกายก็ ผลปรากฏว่า มะเร็งก็ไม่มี ก็จะมีเพียงไขมันที่เพิ่มขึ้น แล้วไขมันเลวนี่จะเยอะไขมันดีจะน้อยนะเพราะว่า ผมชอบกินมันนะชอบกินอาหารที่มันๆ พวกอะไรต่างๆเนี่ยมันเลย จะต้องลดแล้วออกกำลังกายวันนี้ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายตลอดนะออกกำลังกายวันละ1 ชั่วโมงโดยการเดิน วันละ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องมาดูแลสุขภาพนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับ ตรวจดูเช็คดูก่อนเพราะว่ามีเวลาก็ลองไป ตรวจไปนี่กันนะครับท่านผู้ชม เผื่อมันเป็นเยอะเรามันแก้ไม่ทัน เรื่องมะเร็งเนี่ยลำบากถ้ามัน เป็นแล้วมันจะแก้ไม่ทัน ผมจะใส่นี่อีกนิดนึงก่อนจะใส่กะปิ อันนี้เป็นกุ้งฝอย นะหลายสูตรหลายคนอาจจะไม่ใส่แต่ว่าผมเพิ่มเติมไป นะให้น้ำแกงมัน นัวมันอร่อยเนาะ เป็นกุ้งฝอยที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ ใส่ตู้เย็นไว้ตัวลาตำน้ำพริกอะไรต่างๆผมก็จะเอามาเติม นะบางทีตำพริกกะปิก็ไปใส่ ตำพริกแกงแบบนี้ก็มาใส่ อ่ะน่าเกิดจะได้ละท่านผู้ชม สุดท้ายกะปิ เนาะกะปิ เยอะหน่อยนะ ไม่มีปลาร้านะครับไม่ใส่ปลาร้า ใส่กะปิ แต่ว่าถามว่าใส่ปลาร้าได้ไหมใครที่ชอบกินก็มันไม่ผิด สูตรไม่ผิดกฎไม่ผิดกติกาท่านผู้ชมก็ใส่ได้ นะใครที่ชอบทานก็ใส่ได้ ให้น้ำมันนัวมันหอมใครที่ชอบกิน นะ เราไม่ใส่ก็ไม่ผิดกติกา น่าจะได้แล้วนะท่านผู้ชมนี่ น้ำพริกแกงป่าตำเอง แบบแซ่บๆวันนี้ไม่เอาเผ็ดมาก เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องช่องท้อง นะเอาเผ็ดปานกลาง เพราะว่าเรากินเผ็ดมากๆเนี่ย ตอนช่วงก่อนผมท้องอืดแสบท้อง แล้วก็ไปหาหมอมาก็ต้องมาลดพวกนี้ลงเนาะลดลง เดี๋ยวก็จะ เอาไปแกงแล้วครับ วางมันเลย ก็จะแกงมุมนี้จะใช้ กระทะ ใบใหญ่ เวลาแกงผมชอบใช้นี่ท่านผู้ชมกระทะ จะผัดจะแกงชอบใช้กระทะ เพราะอะไรครับปากมันกว้าง เนาะปากมันกว้างแล้วเวลาเรา ทำมันง่ายเนาะ หม้อนี่ บางทีมันคนยากแล้วก็ จะเอาน้ำประมาณนี้ก่อน ใส่น้ำประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าไม่พอแล้วก็เติม เดี๋ยวไปหาทัพพีแป๊บหนึ่ง แกงเช้านี้ก็ กินยาวไปถึงนู่นตอนบ่ายตอนกินยาวไปเลย จนถึงเที่ยงท่านผู้ชมครับ นี่เราตั้งน้ำเรียบร้อยแล้ว นะตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วก็นี่เลย ใส่ลงไปก่อน ใส่น้ำแกงน้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้ใส่ไปเลยครับนี่ ใส่ลงไป กระทะมันคอยจะ เอียงไปเอียงมา หาซื้อที่รองมาเรียบร้อยนะท่านผู้ชมมันยังเป็นแบบนี้อยู่ เนาะ ส่วนการปรุงต่างๆยังไม่ปรุงครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวรอ น้ำมันเดือดก็จะชิมดูก่อนว่ามัน เค็มไปมันเผ็ดไปอะไรเดี๋ยวก็มาเติมทีหลัง เดี๋ยวเราก็มาปรุงมาเติมทีหลัง ก็ประมาณนี้ก่อนท่านผู้ชมเนี่ยนี่ รอมันเดือด วันนี้ได้นี่มาเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่ ได้ปลานิล ซื้อปลานิลมาจากตลาดแล้วก็ ให้เขาทำสำเร็จ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆมานะผมก็ชอบจะซื้อไว้สัก2ตัวจากตลาด นะครับจากตลาด ทำเกาะเกร็ดทำอะไรเสร็จก็ตัดเป็นท่อนๆนะเราจะแกงเราก็มาแกงง่าย นะเราจะเอามาตำน้ำพริกเราก็เอามาต้มหรือมาย่าง นะ กินง่ายๆท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับท่านผู้ชม ผักเผือกอะไรก็เตรียมเรียบร้อยอยู่มุมนี้ท่านผู้ชมนี่ ก็จะมี ถั่ว มะเขือพวงเนาะ นี่ก็พริกไทยพวกนี้ปลูกเองนะครับปลูกเอง มะเขือ ถั่วพู ก็มีกระชายซอยนี่ก็ ขุดมาจากข้างบ้าน สุดท้ายที่ใส่สุดท้ายก็นี่ใบยี่หร่า บางคนไม่มียี่หร่าก็เอากะเพราขาวกะเพราดำได้หมดครับท่านผู้ชม ยี่หร่าหรือกะเพราควายเนาะ กะเพราควาย ชิมมันนี่ก่อนชงไว้ น้ำขิงไว้แต่เช้ายังไม่ได้กิน เย็นเย็นไปหมดละ ก็มาไลฟ์สด เพื่อที่จะ เรียกชั่วโมง ของช่องนี้นะครับ ผมมี2ช่องท่านผู้ชม ช่องหนึ่งก็เป็นตั้มสตอรี่ อันนั้นก็มีทั้งเรื่องเกษตรมีทั้งอาหารเหมือนกัน ช่องนี้ก็เป็นตั้มเหมือนกันตั้มสตอรี่และ Channel เติม Channel ข้างหลังเมื่อก่อนก็เป็นตั้ม ออนทัวร์เนาะอันนี้ก็ มีทั้งอาหารมีทั้งท่องเที่ยว อยู่ ใน ช่องนี้ น้ำเริ่มเดือดเริ่มโมโหแล้วท่านผู้ชม นะมันเดือดอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใส่ปลา จริงๆถ้า เราอยากจะให้ผักเราสุกเราผมก็จะใส่นี่ก่อน ใส่มะเขือนี่ก่อนเพราะว่า ผมชอบสุกๆนะบางคนก็ชอบกรอบๆชอบกรอบๆใครฟันดี ก็จะกินกรอบๆแต่นี่ก็จะ ให้มันสุกนิดนึง เนาะให้มันสุกนิดนึง จะได้ทานอร่อย ชิมน้ำก่อนน่าจะจิ๊ดจ๊าด โอ้โหสุดยอด พอดีเลย ไม่ต้องเติมอะไร เดี๋ยวเรานั้นเสร็จเรามาเติมน้ำปลานิดเดียวก็พอ ความเค็มความนัวอะไรมันได้แล้วท่านผู้ชม มันได้แล้ว ต่อไปก็จะใส่ปลาเนาะ ตัวน้ำเดือดๆเนี่ย จริงๆปลานิลเนี่ยใส่แป๊บเดียวก็สุกท่านผู้ชม6 นาที 7 นาทีเนี่ย เนื้อเริ่มสุกเริ่มนั่นละ เห็นเขาขายนะ แกงป่าพุงปลาช่อนกับหัวปลาช่อน โอ้โหหม้อละ200กระทะแบบนี้ท่านผู้ชม200 บาท นะเห็นใน YouTube นะ น่าซื้อท่านผู้ชม200 บาทก็ถือว่าถูกนะ ทำแป๊บเดียว นะตั้งไม่นาน แป๊บเดียว มะเขือยังเขียวปีเลย นะ ตรงนี้เราใส่ปลาไปแล้วก็กดๆหน่อยนึง เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งค่อย คนเนาะ กดๆลงไปก่อน ตอนนี้ก็จะเติมถั่วยาวกับมะเขือพวง เริ่มโมโห ใครชอบอะไรก็มาใส่ได้นะเป็นพวกหน่อต้มหน่ออะไรได้หมดท่านผู้ชม ชอบผักแบบไหนก็ใส่ได้แกงป่านี่ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องใส่นู่นใส่นี่ นะครับใครชอบแบบไหนก็เอามาใส่ได้ ใครชอบกินแบบไหนก็เอามาใส่ เนาะ นี่ก็จะเป็นพริกไทย พริกไทยนี่ก็ปลูกขึ้น ที่เสาโรงรถเลย ปลูกในกระถางแล้วก็ให้มันพันขึ้นกับเสาโรงรถเสาเหล็กเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยก็เก็บกินมาหลายปีแล้วเนี่ย ทุกปี พริกไทยดำเมื่อกี้ก็เก็บมาจากนั้นนะเวลามันเยอะผมก็จะเอามา มันแก่มันก็จะมาตากแดดนะตากแดดก็จะมาดำๆก็จะเก็บใส่กระปุกไว้เวลาใช้แล้วก็มาใช้ นะเอาแบ่งเพื่อนนุ่นไผ่มาก็ตักแบ่งเขาไป เวลาจะกินแล้วก็ โอ้หม้อนี่เต็มกระทะเลย จริงก็มีหน่อใส่หน่อเนาะหน่อต้มหน่ออะไรก็จะอร่อยแล้วท่านผู้ชมครับ พวกหน่อพวกอะไรก็จะอร่อยใครชอบแบบไหนก็ใส่ นะฟักก็ได้ใส่ได้เนาะฟักทองใส่ได้หมดอะ แกงป่านี่ไปเห็นที่เยอะๆก็ที่นู่น อะไรนะแถวเมืองกาญเนาะเมืองกาญนี่แกงป่าเยอะ นะแกงป่านกแกงป่าปลาแกงป่านู่นแกงป่านี่ นะเยอะ นะครับ แถวเมืองกาญใครไปเมืองกาญก็ไปหากิน นะร้านแกงป่า นี่ อร่อยแซ่บ เผ็ดร้อนอร่อยแซ่บ โอ้ฟังเสียงมันเดือด น่ากินแล้วก็ท่านผู้ชมนี่ มันเดือดนะปลาเราจะพลิกได้ละ ขยับนิดหน่อย คนมากไม่ได้ปลาเดี๋ยวจะเละ เดี๋ยวจะเละ แกงเป็นหม้อเลยท่านผู้ชมเนี่ย ใครชอบขนมจีนก็ขนมจีนมา ตักราดได้เลย เนาะ ตักราดได้เลยอร่อยมาก รสชาตินัวโอ้โหอยากให้ชิม ปิดท้ายด้วยอันนี้ ถั่วพู ถั่วพูนี่มันสุกง่ายเนาะเอาปิดท้ายนิดหนึ่งยังไม่ปิดท้ายเดี๋ยวรอ ไอ้ใบนี่โหระพาไอ้ใบ อะไรนะยี่หร่า ใส่ถั่วพูไปหน่อยนึง นี่ก็เก็บมาจากนี่ จากสวน ที่ได้ซื้อเป็นหลักก็คือปลา ปลากะปิ กระเทียมหอม แล้วนั้นนอกจากนั้นก็เป็นเครื่องที่มาแกงเนี่ย เก็บจากสวนนั่นนะท่านผู้ชม สุดท้ายก็ไอ้นี่ยี่หร่านะครับ ไม่มียี่หร่าก็เอากะเพราขาว กะเพราดำ ส่วนมากก็ใช้กะเพราขาวเนาะ ปิดท้ายมันจะหอม ก่อนเราจะปิดแก๊สใส่ลงไปเนาะ จะหอม โอ้ พริกไทยแห้ง พริกไทยเม็ด ข่า ตะไคร้ พริก ยี่หร่า ของร้อนแรงทั้งนั้นท่านผู้ชม แกงป่านะ ของร้อนแรงทั้งนั้นเลย เอาละ วันนี้ผมจะแกงแบบนี้หน่อย ไม่เอาสุกมากนะ ก็จะเขียวๆ ปิดท้ายด้วยยี่หร่า นี่ ทำกินเองนะท่านผู้ชม ง่ายดี ใครมีเวลาก็ลองตำน้ำพริกนะ ตำน้ำพริกก็แกงเอง ต้องการแบบไหนก็ใส่ลงไป ต้องการผักแบบไหนแล้วก็หามาใส่ แกงป่าปลานิล เต็มหม้อเลยท่านผู้ชม อ้าว แค่นี้จบ เรียบร้อย สุดยอด แซ่บแน่นอน อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ไลฟ์สดวันนี้ในเรื่องของการทำแกงป่า ตั้งแต่การตำน้ำพริกมาจนถึงกระบวนการแกง ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ครับท่านผู้ชม พบกันใหม่ใน EP หน้านะ ว่าจะแกงอะไรให้กินอีก ให้ดูอีก ก็ติดตามชมกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ